ข่าวดีเฮดังๆ แจกของขวัญปีใหม่ 4 กล่องใหญ่ ได้รับจุกๆ เพิ่มเงิน 3 กลุ่ม คุณได้รับสิทธิ์นี้หรือไม่ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่ทางรัฐบาลนะคะ ก็ได้ทำการอนุมัติแล้วนะคะ แจกของขวัญปีใหม่ให้ 4 กล่องใหญ่เลยนะคะ ซึ่งก็ได้รับจุกๆไปเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มเงินให้ 3 กลุ่มด้วยกันนะคะ ซึ่งนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ ก็ได้เปิดเผยถึงมติคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.เมื่อวันที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ว่าที่ประชุมก็ได้เห็นชอบเรื่องการเพิ่มเงินสิทธิประโยชน์เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ปี 2564 ให้แก่ผู้ประกันตนในระบบกองทุนประกันสังคม มาตรา 33 และมาตรา 39 นะคะ ตามที่กระทรวงแรงงานเสนอนะคะ ซึ่งก็มีดังนี้นะคะ 1. ปรับลดเงินสมทบฝ่ายนายจ้างและฝ่ายลูกจ้างนะคะ ซึ่งปรับลดเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม ฝ่ายนายจ้าง และก็ฝ่ายผู้ประกันตนตามมาตรา 33 เหลือ 3% นะคะ และก็ผู้ประกันตนตามมาตรา 39 ลดเหลือจำนวน 278 บาทนะคะ เป็นระยะเวลา 3 เดือนตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม 2564 นะคะ เพื่อช่วยเหลือนายจ้างและก็ผู้ประกันตนที่ยังคงได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ ซึ่งก็จะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของนายจ้างและก็ผู้ประกันตน ในการจ่ายเงินสมทบรวมเป็นเงินจำนวน 15,660 ล้านบาทนะคะ และก็ 2 ปรับเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรให้กับผู้ประกันตนที่มีบุตรอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 ปีนะคะ ให้มีสิทธิ์ได้รับเงินเพิ่มจากเดือนละ 600 บาท เป็น 800 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ โดยจ่ายคราวละไม่เกิน 3 คนนะคะ ในกรณีนี้นะคะ มีผู้ประกันตนได้รับประโยชน์จำนวน 1,362 ล้านคนนะคะ คิดเป็นเงิน 13,739 ล้านบาทต่อปี ใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นจากเดิมจำนวน 3,432 ล้านบาทนะคะ ทั้งนี้นะคะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ประกันตนที่มีบุตรนะคะ โดยจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2564 เป็นต้นไปนะคะสำหรับระยะเวลาการจ่ายเงินกรณีสงเคราะห์บุตรนะคะ ผู้ประกันตนก็จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 2564 เป็นต้นไปนะคะ และก็ 3 นะคะ ปรับเพิ่มค่าคลอดบุตรเป็น 15,000 บาทนะคะ จากเดิมอยู่ที่ 13,000 บาทนะคะ ซึ่งการดำเนินการในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นไปตามประกาศคณะกรรมการการแพทย์ ตามพรบประกันสังคม โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการการประกันสังคม เรื่องหลักเกณฑ์และอัตราค่าส่งเสริมสุขภาพ และป้องกันโรคสำหรับประโยชน์ทดแทนในกรณีประสบอันตราย หรือเจ็บป่วย อันมิใช่เนื่องจากการทำงานพ.ศ. 2563 ซึ่งในปี 2564 ก็คาดว่ามีผู้ประกันตนที่ได้รับประโยชน์ทดแทนจากกรณีคลอดบุตรจำนวน 293,073 คนต่อปี คิดเป็นเงิน 4,396 ล้านบาท สำนักงานประกันสังคมจ่ายเงินงบประมาณเพิ่มขึ้น 186.146 ล้านบาทนะคะ และก็ 4 นะคะ ปรับเพิ่มค่าฝากครรภ์นะคะเป็น 5 ครั้งนะคะ รวมเป็น 1,500 บาทนะคะ จากเดิมอยู่ที่ 3 ครั้งจำนวน 1,000 บาทนะคะ คาดว่าจะมีผู้ประกันตนได้รับสิทธิ์ประมาณ 122,114 ครั้งต่อปีนะคะ เป็นเงิน 36.6 ล้านบาท สำนักงานประกันสังคมจ่ายเงินงบประมาณเพิ่มขึ้น 17.89 ล้านบาท ซึ่งก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2564 เป็นต้นไปนะคะ นี่นะคะก็คือของขวัญปีใหม่จากกระทรวงแรงงานที่มอบให้กับผู้ประกันตนประกันสังคมนะคะ ซึ่งก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อพ่อแม่แม่ด้วยนะคะ ที่มีลูกตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 6 ปีนะคะ ก็ได้รับการปรับเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ จาก 600 บาทต่อเดือนเป็น 800 บาทต่อเดือนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ